สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ เดี๋ยววันนี้จะไปลุยอีเวนต์ใหม่นะครับ 0088 Peche Montagne A Voiceless Whisper นะ ก็เป็นด่านอีเวนต์นะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะก็จะได้รับนะครับ ตัว Mobile Suit UR นะครับ Qubeley Mass Production นะครับเครื่องของนอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Pilot UR นอนนะ1ใน3แฝด Qubeley นะครับ ใครที่กดเล่นมาแล้วก็น่าจะเห็นเนื้อเรื่องนะมันจะเป็น Qubeley เครื่องสีเทาผลิตจำนวนมาก 3 ตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักนึงเนี่ยมีเนื้อเรื่องมาอีกมันก็จะได้อีก 2 ตัวนะครับ ซึ่ง 3 ตัวนี้สามารถฟาร์มได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีด่านฟาร์มมาทีหลังนะครับสำหรับ Achievement นะครับ ก็จะต้องลุยในส่วนของด่านนี่นะครับ Extra นะโดยใช้นอนเป็นคนขับนะครับ 1 คนเท่านั้นนะแล้วก็พวกเก็บเพชรนี่ก็คือลงด่าน hard 1 2 3 นะครับ ใช้นอนลงที่เหลือก็คือแค่ผ่านด่านแล้วก็ใช้ AP นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็สำหรับไอตัวเหรียญกิจกรรมนะครับ เราจะต้องหาทั้งหมดนะ เท่าไหร่วะเลื่อนลงไปดูซิ 150,000 นะครับ เพื่อจะได้ตั๋ว UR Custom นะ ตรงนี้จากกิจกรรมตรงนี้น่าจะได้ 2,420 นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะไปอยู่ในตู้กาชาเมดันแคลนนะครับเมดันตรงนี้
じゃんじゃんアイテムもらっちゃおう。
นะครับ จะมาอยู่ตรงนี้อีกส่วนหนึ่ง รวมถึงพวกตั๋วการันตี SR หรือว่าตั๋วเขียวธรรมดาด้วยนะครับ โอเค ก็พอเล่นเนื้อเรื่องด่านที่เป็นธรรมดาแล้วก็ hard ครบนะครับ ก็อย่าลืมมากดรับหุ่นแล้วก็รับนอนก่อนนะ
プレゼント。
นี่ได้มาแล้วนะครับ
報酬を受け
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้นอนในการบังคับหุ่นลงเอาฉายาเนะ
受け取ったよ。
โอเคได้มาแล้วนะครับ นอนอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงคิวเบเล่ Mass Product นะครับเครื่องนี้จริงถือว่าผมเมื่อวานผมติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มขึ้นได้อีก 343% นะ ก็ถือว่าเป็นหุ่น attribute เขียวที่ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าถ้าอัพ5ดาวมีเกรด ulti มาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม beam damage ได้ด้วยนะครับ เพิ่มหลบหลีกด้วยนะ แล้วก็เมื่อตัวนี้มันทำ damage ได้นะครับ beam damage เพิ่มขึ้นอีกนะ แล้วก็อัตราหลบเพิ่มขึ้นนะครับ ถือว่าน่าจะดีกว่าพวกกันดั้มตัวฟรีหรือว่าตัววิกตอรี่กันดั้มนะครับ หรือแม้แต่ตัว ชินันจูนะที่เป็นตัวฟรีนะสีเขียวนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวตู้นี่อาจจะ ด้อยกว่านิดนึงหรืออาจจะแบบ นิดนึงอ่ะนิดนึงนะแต่ถือว่าใช้ได้เพราะว่ามันจะปั้นฟรีได้ถึง5บ้างนะครับเดี๋ยวรอจบกิจกรรมมันจะมีด่านไม้ฟาร์มเพิ่มตอนนี้ได้3บ้างไปก่อนนะครับโอเค เราต้อง ประกอบมันขึ้นมาก่อน ได้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไป รับนอนก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ลงเอาฉายานะครับ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลงด่านเอ็กตร้ากันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้หุ่นเป็นสายหลบนะครับบอสจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับใครที่มีดีโอนี่น่าจะผ่านสบายเลย นะครับแต่ว่าตัวหลบตัวอื่นอย่างซาซาบี้ก็ได้นะหรือว่าฟูลอาร์เมอร์ยูนิคอนก็น่าจะไหวนะครับ เดี๋ยวลองตัวที่ผ่านชัวร์ๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมเอาตัวฟรีมาลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคของผมเนี่ยใช้เป็นไอ้นี่อยู่แล้ว นี่เคมเฟอร์ไททาเนีย โอเคแล้วก็ คนขับต้องใช้นอนนะครับ อยู่ตรงนี้ ไป
ここから先は行かさないって言ってんのよ。
ก็เราต้องสู้กับตัวตู้กาชานั่นแหละนะครับ ตัวคิวเวเล่เครื่องของปุนทูแล้วก็ปุนทูนั่นเองนะครับ ลุยเลย
さあ、行くよ。
ถ้าตัวสายหลบมายังไงก็หลบได้นะ สบายๆนะครับ หลบรัวๆ โอ้ยถ้าเป็นดีโอยิ่งผ่านง่ายเลยเพราะว่าน่าจะทำ damage ได้ ดีต่อสีน้ำเงินอยู่แล้วด้วยนะครับ โอ้ยิ่งเป็นคิวเวเล่ที่แบบรัวมาแบบนี้ หลบรัวๆ โอ้ถือว่าเลือดเยอะอยู่เหมือนกันนะ ล้านหนึ่งได้ไหมคิวเวเล่เครื่องนี้ น่าจะประมาณสัก900,000ป่ะไม่ถึงล้านไม่ถึงล้าน
下がって。嘘だ。
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ
嘘だ。
จบตรงนี้เราก็จะได้ฉายานะครับเดี๋ยวไปดูว่า
こっちは大丈夫。
มันจะเป็นฉายารูปอะไรนะครับ
リンとレイも大丈夫だった？
任務達成。
โอเค ไปดูฉายากันดีกว่า ฉายารูปอะไรวะ
報酬を受け取ったよ。
นี่ก็จะเป็นฉายาตัวนี้นะครับ อ๋อ เป็นรูปของพีชนั่นเองนะ เขียนว่า imitation โอเค
報酬を受け取ったよ。
อ่ะรับมาเรียบร้อยนะครับ สำหรับหุ่นสายฟรีนะครับ ที่พอผ่านได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Victory Gundam นะVictory Gundam เนี่ย มันจะมี buff หลบของมันอยู่นิดนึงนะครับ นะ 60 วิแรกนะ พอจะช่วยได้อยู่นะครับ เพิ่มไปอีก 40% ตัวโมดูลที่ใส่นะครับ ผมใส่เป็น โมดูลเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็มีไอตัว ออฟเป็นเพิ่มหลบนะครับ ก็เพิ่มเลือดกับหลบนิดนึง นอนต้องอัพเลเวลเต็มนะครับ ตัวนี้5บ้าง5ดาวเนอะเป็นตัวที่ฟาร์มได้นะครับ
ここから先は行かさないって言ってんだよ。
แต่ถ้าเกิดใครไม่อัพดาวมานี่ ลองเอาตัวอื่นนะ ไม่ต้องมาอัพนะครับ เพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เก่งอะไรนะ แค่เอามาใช้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โอเค ยืนแนวหลังสุดเลย เพราะว่าเราไม่อยากโดนไอ้ท่า Beam Saber นะ อันนั้นมันจะแม่นนะครับไอ้อาวุธยิงยังพอหลบได้ ยืนแลกกันไปเลยนะครับ โหยิงติดก้อนหินซะอีก แย่แล้ว มันถือ Saber ไล่มาแล้ว จังหวะนี้แหละบินหนี บินหนีแล้วยิง ยิงฟรี นี่แหละ เฮ้ยมันบินแล้ว มันบินแล้ว มันบินหนีแล้ว จังหวะมันบินหนีวนๆเนี่ยแหละ ยิงได้นะครับ ก็อย่าเอาไปยืนประชิดนะครับ เพราะว่า Beam Saber ไอตัวดาบมันจะแม่นนะครับ แล้ว Victory เราจะหลบไม่ได้นะ แต่ถ้ายิงไกลๆอย่างเงี้ย สู้กันไปเรื่อยๆ ได้อยู่นะครับ เนี่ยจังหวะที่มันถือ Beam Saber ไล่มานะ ยิงฟรีเลยเนี่ย ใกล้แล้ว เราน่ะใกล้แล้ว <laughs> เราน่ะใกล้แล้ว โอ้ยแย่แล้วมัน Saber เข้ามา เนี่ย Saber มันจะโดนนะครับ ค่อนข้างโดนชัวร์นะ แต่ว่าถ้าเราวางไว้ไกลสุดเนี่ยโอกาสโดนมันก็ จะลดลงนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้ามา Saber บ่อยมาก เข้ามาฟาดด้วยดาบนะ นี่ใกล้ผ่านแล้ว อาจจะต้องลุ้นนิดนึงนะ หรือไม่ก็บางคนถ้าเกิด ตัวโมดูลไม่ได้เหมือนของผมเนี่ย อาจจะเล่นหลายรอบนิดนึง แต่ก็พอผ่านได้นะครับ มันจะหมิ่นๆกันเลยอ่ะ คือเลือดบอสกับเลือดเราเนี่ยนะครับ คือเกือบหมดอ่ะ เนี่ยถ้าโดน Saber บ่อยนะ ก็คือไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยโดน Saber อ่ะ ไม่เท่าไหร่ มันอันตรายตอน Saber เข้ามานี่แหละ แต่ถ้ายืนยิงไกลๆนะผ่าน อีกนัดนึงจะจบแล้ว ulti โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวฟรีที่ ผ่านได้นะ Victory Gundam นะครับ แต่อย่าลืมอัพเลเวลนอนให้เต็มนะ เพราะว่าหุ่นมันไม่ใช่หุ่นเก่งนะครับตัวนี้มันเป็นหุ่นสีเขียวตัวฟรีเฉยๆ
任務達成。
โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ